มุฮัมมัดเอ๋ยจงเล่าเรื่องราวของลูกสองคนของอาดัมกอบีลและฮาบีลด้วยความเป็นจริง อัลลอฮ์เล่าว่าอัลลอฮ์ตอบรับของฮาบีล และไม่ตอบรับของกอบีลกอบีลอิจฉาไม่พอใจที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับการงานของฮาบีลและเป็นเหตุทำให้ฮาบีลจะได้แต่งงานกับคู่แฝดของตนเองก็ละละอักตุลันนะคดีเริ่มต้นที่จุดนี้บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์คดีฆาตกรรมแรกของมนุษยชาติ เป็นบทเรียนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานเพื่อเป็นบทเรียนกับบันีอิสรออีลและลูกหลานอาดัมอะลัยฮิสสลามทั้งหมดมุฮัมมัดเอ๋ยจงเล่าเรื่องราวของลูกสองคนของอาดัมกอบีลและฮาบีลด้วยความเป็นจริงให้กับบรรดาบันีอิสรออีลและประชาชาติของเจ้าได้ฟังเถิดเล่าช่วงไหนครับอัลลอฮ์ ช่วงคดีที่มีกำหนดจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แฝดที่มาจากกอบีลกอบีลมีแฝดเป็นผู้หญิงฮาบีลมีแฝดที่เป็นผู้หญิงอัลลอฮ์ให้แต่งงานสลับคู่กันแต่ปรากฏว่ากอบีลไม่ยอมเนื่องจาก แฝดของตัวเองหน้าตาสวยกว่าอยากจะแต่งงานกับแฝดของตัวเองอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงให้นบีอาดัมบอกว่างั้นให้แต่ละคนถวายสิว่าใครจะได้รับการตอบรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จึงเล่าอิซกอรบากุรบานันทั้งคู่ก็เลยนำเอาสิ่งที่ตัวเองประกอบอาชีพมาถวายต่ออัลลอฮ์กอบีลเป็นเกษตรกรก็เลยนำเอาผลผลิตที่ไม่ดีมาถวายต่ออัลลอฮ์ ส่วนฮาบีลเป็นคนเลี้ยงสัตว์ก็เลยเอาแกะที่ดีที่สุดถวายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์เล่าว่าฟาตุกุบบิลามินอะฮัดิฮิมาวะลัมยุตะกับบัลมินัลอาคอรอัลลอฮ์ตอบรับของฮาบีล และไม่ตอบรับของกอบีลเนื่องจากเขาได้นำเสนอผลงานแย่ๆให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตของเราว่า ต้องนำเสนอสิ่งที่ดีงามกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ละละอักตุลันนะคดีเริ่มต้นที่จุดนี้ กอบีนอิจฉาไม่พอใจที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับการงานของฮาบีลและเป็นเหตุทำให้ฮาบีลจะได้แต่งงานกับคู่แฝดของตนเองเขาเลยบันดาลโทสะบอกว่าฉันจะฆ่าเจ้าไม่พอใจอะไรครับไม่พอใจในกำหนดของอัลลอฮ์อิจฉาริษยาเกิดความเครียดแค้นขึ้นมาฮาบีลได้ตอบไปว่าความจริงแล้วอัลลอฮ์จะตอบรับการงานของคนที่ยำเกรงเท่านั้น หากพี่จะยื่นมือมาเพื่อฆ่าฉันฉันจะไม่ยื่นมือไปต่อสู้กับพี่อย่างแน่นอนเพราะฉันนั้นกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและฉันปรารถนาที่จะให้พี่เนี่ยจะได้แบกความผิดของพี่เองที่ฆ่าฉันและความผิดของฉันเองและสุดท้ายพี่ก็จะกลายเป็นชาวนรกในที่สุดสุดท้ายแล้วกอบีลก็ได้บันดาลโทสะฆ่าน้องชายของตัวเองอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกผลลัพธ์ของมันก็คือเขากลายเป็นคนที่ขาดทุน และกลายเป็นคนที่เสียใจในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำแล้วไม่สามารถที่จะ ฝังศพน้องชายตัวเองเพราะเป็นคดีฆาตกรรมแรกเป็นการเสียชีวิตครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มนุษยชาติไม่รู้จะฝังศพน้องชายอย่างไรจะเอากลับไปให้คุณพ่อทราบก็ไม่กล้าจะพบหน้าคุณพ่อจนกระทั่งอัลลอฮ์ส่งอีกามาสองตัวทะเลาะกันและตัวหนึ่งเสียชีวิตและอีกาสามารถที่จะขุดหลุมเอาอีกตัวหนึ่งฝังศพเพื่อนของมันได้แล้วกอบินก็ได้บอกว่าฉันเนี่ยแย่เหลือเกินไม่สามารถปฏิบัติตัวเองได้เหมือนกับอีกาสองตัวนี้อย่างนั้นหรือแล้วเขาก็ได้เป็นผู้ที่เสียใจในที่สุดบทเรียนสำคัญสำหรับคดีฆาตกรรมแรกในมนุษยชาตินี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมท่านบอกว่าไม่มีชีวิตใดที่ถูกฆ่าโดยความอธรรมนอกจากลูกของอาดัมคนแรกก็คือกอบีนจะได้รับส่วนความผิดจากการหลั่งเลือดที่เกิดขึ้นในทุกคดีความของโลกดุนยานี้เพราะเนื่องจากเขาเป็นคนแรกอิลิอันนะฮูอาวลุมันซันนันกอ ที่วางรูปแบบการฆ่าชีวิตเอาไว้ สำหรับคดีฆาตกรรมครั้งแรกของมนุษยชาติที่เราทุกคนจำเป็นต้องได้รับบทเรียนเพราะนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ท่านนบีได้กล่าวและให้พวกเราได้รำลึกครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์